สวัสดีครับวันนี้เรามีสมาชิกใหม่นะครับ เป็นไดโนเสาร์หุ่นยนต์นี่เราจะมาวิ่งเล่นด้วยกันนะครับนี่ มายืนรอตรงนี้เลยครับเพื่อนๆทั้งหลายแหละนี่ยืนรอก่อนนะครับ โพนี่ ช้างวัวควายนี่ก็เป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นะครับ โอ้มีไฟด้วยเห็นไหม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้างนะครับ เดินได้นะครับมาเปิดเลยดีกว่า แทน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  แทนแทน มาแล้วครับโอ้โห งานดีมากเลยนะครับเพื่อนๆดูสิ อันนี้ซื้อมาที่ดูโฮมนะครับ นี่ซื้อมาที่ดูโฮม ดู เปิดสวิตช์ตรงนี้ใส่ถ่าน3ก้อนตรงนี้นะครับ ดูเลยเต็มตัวนะครับ ว่าตอนเปิดสวิตช์แล้วจะเป็นอย่างไร1 2 3โอ้ นะ วิ่งโชว์เลย เอาเพื่อนๆมาวิ่งด้วย cow วัว ม้าโพนี่ elephant ช้าง buffalo ควาย ดู โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่หน้าครับบ๊ายบาย